เฮ้ยท่านผู้ชมเอ้ยไอเกมนี้เนี่ย ว่ายังไงดีล่ะ มันคือเกมที่น่ารักสนุกนะฮะ ไม่ต้องไปรอเนาะเข้าไปที่ New Game เลย โอ้ยบาตายบาตาย โอ้ เดี๋ยวขอลดเสียงก่อนนะ อืมคืนที่หนึ่งโอ้ Five Nights Freddy สาม ตาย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  มามาเร็ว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 รีบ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 คืนแรก อย่าช้าดิวะ ตูตูทำพี่เองดิ โอ้ยกระตุกคือมันกระตุกมากนะฮะ มีคนบอกผมมาว่าเอ่อจะมี ตุ๊กตา รูป ไหนวะบอลลูนบอย จิ้มที่บอลลูนบอย อ้าวไหนวะไม่เห็นเป็นเลย ไม่เป็นไรเลย ไม่เห็นเป็นไรเลย เออเจอ บอลลูนบอย แอร์อเวนทูโอ้ คือมันต้องเก็บ ลูกโป่งให้ได้ครบแปดอัน แล้วมันจะจบอย่างสวยเขาบอกผมนะ จบอย่างสวยแต่ศพ อืมศพสวยเหมือนกันเอามาทำไมเอามาก็เหมือนเดิมโอ้ย ก็เหมือนเดิม มีแค่นี้เหรอ โอ้ยแล้ว คือในเกมนี้กระตุกมากเลย คือเวลาผมอัดเนี่ยมันไม่กระตุก ในเกมกระตุก อืมเขาบอกว่าคืนแรกนี่ไม่เป็นอะไรเลย คือผมได้เล่นแค่ครั้งเดียวฮะ ในคอมพี่ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่น่ารัก อืมนั่นมันเฟดดี้นี่หว่า ตอนนี้ผมหาบอลลูนบอยอยู่นะฮะ โจทย์ของผมโจทย์เออ คือบอลลูนบอยนี่มันเป็นโจทย์ของผมเลยแหละ เห็นแต่รูปภาพมันเนาะ เออโยโยโยเย เดี๋ยวไปดูช่องลมก่อนเขาบอกว่ามีช่องลมด้วย แตะสองครั้งเพื่อจะปิดช่องลม แปิดช่องลมด้วยเหรอ ไม่ปิดช่องลมด้วยบอก อีลีบอก นะ ปิดไหม ปิดแคมสิบห้าเนาะ เห็นเขาบอกไว้อย่างนี้ถึงเข้ามาไม่ได้ เย่เย่ ปิดแล้วนะฮะ อืม คือเขาบอกว่าคืนแรกจะไม่มีอะไรนะ เอส ซี โอ อลิโตเล่ รู้จักปะ ว่ากระตุกว่ะ ก็แล้วแต่เครื่องคนเนาะ โอ้ทำไปได้ คือถ้าใครอยากทำนะฮะ นี่ฮะ จมูกหมี จมูกพี่หมีตรงเนี้ย เนี่ย รูปพี่หมี เออ ผมเคยเล่นแค่ภาคหนึ่งภาคสอง หนึ่งกับสอง คือภาคหนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวตุ๊กตาสามตัว นะ เป็ดตายหมี อยู่ไหนวะ ผมหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย หรือมันจะหลอกเราวะ เนี่ยข้างหน้าสามตัวเนี่ย ข้างๆพัดลมเนี่ย เออ ตีสี่แล้ว เขาบอกว่าคืนแรกไม่ต้องกังวลไม่มีอะไร ปูด ปูด อ๋อ ไม่มีอะไร เอ้ย รีบูต อ๋อ What the fuck รีบูต อ๋อ เอ๊ะ ทำไมมีรีบูต อ๋อ อ๋อ ตีห้าแล้วท่านผู้ชม ห้างไว้จะเห็นไหนวะ ออกมาดิ เขาบอกว่ามันชอบไปแคมแปด เย่ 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 ตึง ดึง เย่ นะ เย่ พักแล้ว ได้พักแล้ว ได้พักแล้ว เอ่อ อะไรเนี่ย อ๋อ เล่นเกมสบายๆ พักไปกับมันนะฮะ โอ้ย อะไรเนี่ย ใครคือใครเนี่ย เอ่อ แมนนี่ ผมอ่านไม่ออก อ่านไม่ค่อยออกเลย อะไรเนี่ย ผมเล่นในความพี่ต้องมีนั้นดิวะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว นี่ แค่เนี้ย ก็ออกประตู ใช่ไหม เออ ชึบ เย่ ได้พักแล้ว ได้พักแล้ว ได้นั่งพัก ขอนั่งพักสักทีนะ เอ๊ะ อ้าว โอ้ my god อืม แล้วแล้วแล้ว ไม่ใครโทรมา ไม่ต้องฟัง เขาบอกว่าคืนสองอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน ปิดเลย นา ปลอดภัยไว้ก่อน ตามสเต็ปผมปลอดภัยไว้ก่อน เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะจ๊ะร้อนเอ้ย เอ้ยขอโทษ เฮ้ย เมื่อกี้คำสาม Oh my god ไล่ผีหน่อย นิ่งปีดเลย ไปแคมแคมเก้า ฮัลโหล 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 อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยลูกพี่ครับ นี่ โอเค อยู่ไหนเนี่ย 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 ดูตรงนี้สิเฮ้ย เสียงมันใกล้เข้ามาแล้วว่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่งล้อลุงเล่นนะเจ้าหลานเอ้ย ลุงแก่แล้ว ไม่มีอ่ะโอ๊ย video error what the fuck ใช่ ใช่ทำอันนี้ไหม อ๋อ นี่ไง camera system เหรอ system เทมทิมทำทิมทำนะฮะ Good morning Good morning teacher โอเค Did you like some cheeseburger Hello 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 เขาบอกว่าถ้า video error แล้วต้องระวังตัวดีๆ อย่าเปิดกล้องนาน สำรวจเอาพอคร่าวๆนะฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้ ventilation error ventilation แปลเป็นภาษาไทยคือ ช่องลมนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย Balloon Boy Balloon Boy เฮ้ย โอ้โห ถ้ามี ถ้าเพื่อนไม่โทรมาบอกนี่กูตายไปนานแล้วนะเนี่ย อ้าว คลิกดูไม่ได้ อ้าว เฮ้ย ท่านผู้ชมผมคลิกดู เดี๋ยวขอเลื่อนมาตรงนี้ก่อน เฮ้ย มันคลิกดูอันนั้นไม่ได้ว่ะ เสียงหายไปแล้ว คลิกดิ โอ้ คลิกไม่ได้ เป็นไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ ตีสามแล้ว คลิกไม่ได้อ่ะ อืม คลิกไม่ได้ ทำไงอ่ะ อันนี้ Regulation error โอ้ มึงอย่า มึงอย่ามาโผล่นะ มึงโผล่นี่กูลั่นเลย เนี่ยมันแตะไม่ได้ท่านผู้ชม อยู่ไหนเนาะ พากันอยู่ไหนกันลูกเอ้ย ไม่ใช่ตอนนั้นมึงแตะแรงเกินไปหรอ เอ้ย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  อย่างเงี้ย กูดูกล้องไม่ได้พองตาย เดี๋ยวจะลองไปแก้ไขดู เฮ้ย อู้พี่ตาย พี่ตายพาซวย เขาบอกว่า พี่ เขาบอกว่าอย่าไปมองหน้ามันนะฮะ อะไรข้อความ Ventilation error ช่องลม โอ้ my god โผล่มาไหมเนี่ย อีตาย ยังไม่ไปไหนอีก คลิกกูก็คลิกไม่ได้ โอ้ ตายเอ้ย นี่ บีบ บีบได้เลย บีบได้เลย โอ้ my god อู้ตาย ตายออกไปดิตาย Hello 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 ตายเพื่อนเล่นเหรอ ตาย ไม่ตายแล้วตายแล้วนั่นเนี่ย ตายแล้วนั่นเนี่ย เดี๋ยวก็ตายแล้วนั่นเนี่ย ตีสี่แล้วนั่นเนี่ย เฮ้ย ตายหาย เชด ก็คลิกไม่ได้เหมือนเดิม เอาเอาจะเอาหลุด <gasps> Oh my god หลุดเฉยเลย หลุดเฉยเลย เอาได้เริ่มใหม่อีก โอ้ เริ่มใหม่เฉยเลยท่านผู้ชม อ๋อ งั้น งั้นไหนก็จบไปแล้ว ก็สรุป part นี้เท่ากับได้เล่นแค่คืนแรกนะฮะ คืนสองกำลังจะผ่านอยู่แล้ว อะไรว่าหลุด demo ด้วย อืม ส่วนนี้นะฮะ บ๊ายบาย See you again next part บ๊ายบาย ถ้าชอบก็กด Like ถ้าใช่ก็กด Subscribe นะฮะ ผมกลัว ผม ผมคิดว่า part สองมีแน่นอน มี เออเจ็บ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 อุ้ยขากู บ๊ายบาย สวัสดีครับ